โค้ชที่ดีที่สุดใน FM26 ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมงานเบื้องหลังของคุณ และยกระดับการพัฒนาผู้เล่น และช่วยให้แผนการเล่นของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วครับ หนึ่ง. Mario Cecchi เขาเป็นโค้ชที่ครบเครื่องและมีประสบการณ์ outstanding ที่ยอดเยี่ยมในด้าน tactical very good ในด้าน defending การตั้งรับ set pieces ลูกตั้งเตะ และ working with youngster การทำงานกับเยาวชนก็ดีใช้ได้เลย แถมยังมีมั่นคงมากด้วยค่า determination ความมุ่งมั่น และ motivating การกระตุ้นในระดับ very good สรุปเขาเหมาะสำหรับผู้จัดการที่ต้องการการฝึกซ้อมที่มีโครงสร้างและมีคุณภาพสูง เขาคือโค้ชที่จะยกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นในทุกๆวัน สอง. Ferruccio Cerasaro จุดเด่นคือมีค่าพลังโค้ชในระดับ good ที่สมดุล จุดที่โดดเด่นคือ very good ใน set pieces judging player ability และ judging player potential ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่ไว้วางใจได้สำหรับสโมสรที่ต้องการเสริมคุณภาพการฝึกซ้อมโดยรวม และนำแนวคิดการวิเคราะห์ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลมาใช้ สาม. Miguel D'Agostino โค้ช free agent ที่โหดเอาเรื่อง จุดเด่นคือ outstanding และ defending ในระดับที่ดี พร้อมกับ very good ใน tactical position และ working with youngster ดีมาก ๆ สำหรับหน้าที่โค้ชด้วยค่า very good ในพลัง authority determination และ motivating คือสุดยอดมาก ๆ ครับ หากคุณต้องการผู้นำที่ยกระดับหน่วยเกมรับ และปรับปรุงการพัฒนาเยาวชนไปพร้อมกัน เขาคือสุดยอดการเซ็นสัญญาที่ดีและฟรีในช่วงต้นเกม สี่. Marcel Daum ตำแหน่งโค้ชนักวิเคราะห์ จุดเด่นโดดเด่นที่ very good ในพลัง tactical แท็กติกดีมาก เหมาะสำหรับการจัดรายละเอียดแท็กติกมาใช้ในการฝึกซ้อม และการเสริมทัพที่ดีมาก ๆ ในตำแหน่งโค้ชและสำหรับสโมสรที่ให้ความสำคัญกับแท็กติก และกำลังต้องการโค้ชที่นำมุมมองการวิเคราะห์ที่ทันสมัยมาสู่ทีม ห้า. John Gannon เขาเป็นโค้ชที่มีทักษะการประเมินสูงมาก และจุดแข็งที่สุดของเขาคือการประเมินพรสวรรค์ โดยมีค่า very good ใน judging player ability และ judging player potential เขาจะมีประโยชน์ในบทบาทโค้ชเสริม หรือโค้ชด้านพัฒนาการที่ความสามารถในการวิเคราะห์ และประสบการณ์ในการประเมินนักเตะมีความสำคัญสำคัญนะครับ หก. Steve Holland นี่คือโค้ช free agent ระดับ Elite มีความโดดเด่นมากด้วยค่า outstanding adaptability การปรับตัว และ authority ส่วนด้านการฝึกซ้อมมี very good tactical good technical และ outstanding working with youngster เขาจึงเป็นโค้ชที่จะยกระดับมาตรฐานในทุกแผน และปรับปรุงความคิดของผู้เล่นทั่วทั้งทีม เป็นการเซ็นสัญญาที่ไม่ต้องลังเลเลยครับ เจ็ด. มาโกเอียนีนี่คือโค้ชที่เน้นเกมรับและระเบียบวินัย จุดเด่นของเขาคือมีค่าพลัง very good defending การตั้งรับดีมาก และมีคุณสมบัติทางจิตใจที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะ Elite Adaptability การปรับตัวระดับ Elite Very good determination และ motivating หากคุณต้องการโค้ชเกมรับที่เชื่อถือได้ ซึ่งสามารถปรับตัวได้ทันที และเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมได้ เขาคือตัวเลือกอันดับต้นๆเลยครับ แปด อเล็กซ์ อิงเกิลทอปลิเวอร์พูล เขาคือโค้ชพัฒนาเยาวชนระดับสุดยอดที่ต้องมี ด้วยจุดเด่นแบบ Elite ในพลัง Working with Youngster หรือการทำงานกับเยาวชน ผสมผสานกับ Very Good Technical และ Possession การครองบอล และ Outstanding Authority นี่จึงเป็นเพชรเม็ดงามมาก ๆ สำหรับการพัฒนาผู้เล่นอายุน้อย เป็นสมาชิกทีมงานที่มีค่าที่สุดสำหรับโปรเจกต์ระยะยาวที่ให้ความสำคัญกับเยาวชนต้องคนนี้เลย เก้า สเตฟาน โคฟอร์ จุดเด่นของเขาคือมีความสมดุลด้านการโค้ชและจุดแข็งแท้จริงอยู่ในด้านความรู้ โดย Very Good ใน Judging Player Ability Judging Player Potential และ Tactical Knowledge จึงเป็นโค้ชที่ไว้วางใจได้ เหมาะสำหรับบทบาทสำคัญสำคัญที่สโมสรต้องการทั้งผลลัพธ์การฝึกซ้อมที่ดี และการวิเคราะห์เชิงลึก สิบ เปปปิน ไลเดอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาคือผู้ช่วยโค้ชที่ดีที่สุดในเกม เขามีจุดเด่นไปด้วยโปรไฟล์อัดแน่นด้วยค่าพลัง Very Good ใน Attacking Technical Possession และ Working with Youngster ทำให้เขาสามารถดูแลจัดการได้เกือบทุกอย่างของการพัฒนาทีม แถมค่าพลังที่น่าประทับใจอย่าง Adaptability Determination และ Motivating ก็อยู่ในระดับ Very Good หมดเลยครับ เขาเป็นโค้ชใหม่ มีไหวพริบทางแท็กติก และความสามารถในการฝึกซ้อมที่หลากหลาย ทำให้เขาเป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดในเกมครับ สิบเอ็ด ฟรานเชสโก มาริ ค่าพลังของเขามีการผสมผสานที่หาได้ยากระหว่างความเข้าใจแท็กติก เทคนิคการโค้ช และการจัดการผู้เล่นระดับสูง มีค่าพลัง Good ใน Attacking Defending Technical Possession จึงทำให้เขานั้นเป็นโค้ชที่ยืดหยุ่นสูง สามารถปรับเข้ากับการฝึกซ้อมได้เกือบทุกรูปแบบโดยที่คุณภาพไม่ตกเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบเอ็ด โค้ชที่ดีที่สุดในเกมที่ผมแนะนำบอกเลยว่า ควรดึงพวกเขามาช่วยงานนะครับ จะทำให้ทีมของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ LenFM ทุกคลิปคือบทใหม่